สำหรับช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่มีหุ่นไม่ firm หุ่นเฟะร่างพังเนี่ย วันนี้นะคะ เราก็มีสาวสวยมาแนะนำกับพวกเรากันค่ะ สวัสดีค่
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 ะ
ะ สวัสดีค่ะกุ๊บกิ๊บสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ะ พี่แนทนั่นเองนะคะบอกเลยว่าหุ่นเนี่ยเป๊ะจริงๆ ตั้งแต่เดินเข้าเมสตูนะคะ โอ้โห มองดูกันเป็นเกลียว
เป็นไง
ใช่
เลย
ดีมะ
อายนะ
ดีมากหุ่นแซ่บมาก
หุ่นดีมะ แต่คุณผู้ชมขาเคยเป็นไหมคะที่คิดว่าตัวเองอ้วน อ้วนแล้วน่ารัก แนทจะบอกว่าแนทเคยเป็นนะคะ คิดว่าตัวเองอ้วนแล้วตัวเองน่ารัก
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแนทอ้วนมาจากการกิน กินจุบกินจิบกินระหว่างวัน
อืม
ชอบมากโดยเฉพาะกลางคืน กินไปดูละครไปกินไปดูรายการไปชอบอะไรบ้างมีอะไรบ้างทองหยิบทองหยอดฝอยทองเค้ก
มันฟินนะ ค่ะ
อืม
น้ำหวานอย่างเงี้ยเวลาเรากินเยอะๆกินเยอะๆเคยถามแฟนถามแฟนว่าตัวเองตัวเองเขาอ้วนไหม
อืม
ตัวเองเขาต้องลดน้ำหนักไหมไม่เลยนะตอนนี้แนทน่ารักมากแนทแบว่มาก
เน
อืม
ค่ะ
เออเราก็เชื่อไปสิกินจนกระทั่งว่า เราเคยแตะไปซื้อเสื้อผ้าผู้หญิงไซส์ เอ็กซ์ แอล มาแล้ว
โห
หุย
เออ
จริงเหรอ
ไปซื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล มาก็ยังไม่คิดว่าเราจะลดน้ำหนักเพราะเราคิดว่าเราน่ารักไงจน
ค่ะ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยเราเริ่มไปเจอเพื่อนนะเจอเพื่อนอุ้ยตาย
อุ้ย
นี่ตอนนี้พี่แนทเห
เอารูปเก่ามาด้วยเห
พี่นัท
รอคะ
รอ ดูหน้า
พี่นัท
หน้าเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ใช่หน้าบานนะคะ อันนั้นคือจาน
โอ้โห
ค่ะ
ดาวเทียมขาเมื่อก่อนถ่ายรูปเนี่ยมันจะต้องมีการไขว้กันเพราะขาเบียด
ไว้ บิดแล้วบิดอีกนะ
ค่ะ
ขาเบียดพุงมาแขนใหญ่มากเป็นท่อนซุงและเซลลูไลท์เนี่ยมาแบบเรียกแม่เลย เราก็ไม่คิดจะลดจนวันหนึ่งเนี่ยเหตุผลในการตัดสินใจในการลดน้ำหนักไปเจอเพื่อน เพื่อนทักก่อนเลย ว่าไงเหลือมเฮ้ยทำไมเพื่อนทักเหลือม
ไว้
ชอบใส่อะไรรัดรูปไง
เหลือม ค่ะ
เราก็แบบเอ้ยแกหุ่นแกพังมากพังพินาศมาก ตอนนั้นหน่อยมากแต่จุดเปลี่ยนคือเดินช้อปปิ้งกับเพื่อน เดินไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ค่ะ
เราเริ่มแบบเฮ้ยแกแกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฉันขอพักก่อน ฉันหายใจไม่ทัน หายใจแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นและที่สำคัญเนี่ยเริ่มปวดตรงข้อ
อืม
คือ
ค่ะ
ค่ะ
ปวดมากปวดแบบกระทั่งว่าเราจะต้องนั่งแล้วอะแล้วเพื่อนก็บอกว่าแนทแกต้องไปตรวจสุขภาพแล้วล่ะ จนเราเริ่มคิดว่าเออว่ะช่วงนี้เราเหนื่อยง่าย เรานอนกรนนอนกรนคือแยกห้องนอนกับแฟนเลยนะ นอน
ค่ะ
อืม
กับใครไม่ได้เลย ประจำเดือนมาไม่ปกติอารมณ์แปรปรวน เราคิดแล้วว่ามันจะต้องเกี่ยวกับสุขภาพ เราเลยไปตรวจสุขภาพค่ะ
ค่ะ
โอ้โห จัดเต็มค่ะผลตรวจออกมาน้ำตาลในเลือดสูง
เป็นยังไงคะ
มีภาวะความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
อืม
ความดันไม่ปกติ แล้วก็เราในเรื่องของข้อที่เราบอกเราปวดเนี่ย ข้อเสื่อมหมอ
ค่ะ
อืม
บอกว่าเรามีความเสี่ยงในการที่เราจะเป็นข้อเสื่อม เพราะงั้นเราเลยคิดเลยว่าพอน้ำหนักตัวมันมากขึ้น ร่างกายเราอะทำงานเยอะขึ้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 น จนทำให้เรามีอาการต่างๆ เหล่านี้ เพราะงั้นเนี่ยเราเลยคิดแล้วว่าเราต้องลดน้ำหนักอย่างจริงจัง หาวิธีทางออกทางออกแรกค่ะ งดเลยไปหาอาหารกินคลีน กินเจ กินมัง กินคลีนตอนนี้แพงมากเลยนะ
ใช
ค่ะ
ที่เขากำลังเป็นเทรนด์ที่กำลังกินอยู่
่
จะบอกว่ามันไม่มีความสุขในการกินเลย
ค่ะ
สีสันในชีวิตหายไปรสชาติจืดชืดมากที่สำคัญ
ค่ะ
มันแบบน้ำหนักมันไม่ลดอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ลดเลยอ่ะตัดทิ้งออกไปไปออกกำลังกาย
ค่ะ
ตัดเลยค่ะไม่มีเวลาพร้อมกับขี้เกียจผัดวันผัดวันผัดวันอันนี้ก็ไม่ได้ไปอีกนะคะเราก็เลยเริ่มหาละมันจะมีวิธีไหนไหมที่เราอยากจะทานทานแล้วเราผอมทานแล้วเราสุขภาพดีไปดูอาหารเสริมตามท้องตลาดเขาว่าดีอันนี้อันนี้เขาว่าดีซื้อมากินจัดไปเลยค่ะได้มาเพียบ
ค่ะ ค่ะ
ได้มานะคะความผอมมาพร้อมกับโรคค่ะ
อืม อ
โอ้โฮ
หน้านี่แบบโซมากอย่างกับผีแล้ว
ืม
ค่ะ
ที่จะบอกว่าเราเนี่ยเริ่มทำงานแล้วก็เฮ้ยทำไมสมองเบลอหนักเข้าหนักเข้าคือขับรถหลงทาง
อืม
สมมุติว่าเราจะมาที่ทีวีพู
ค่ะ
ค่ะ
ไปไหนก็ไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้จะต้องเฮ้ยต้องโทรหาแฟนแบบตัวเองตัวเองตัวเองมารับเขาหน่อยเราก็เลยคิดแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละเพราะว่าพอเราเลิกกินแนทหยุดกินนะคะเพราะตอนที่แนทกินเนี่ยแนทมีอาการแปรปรวนสมองเบลอแล้วก็พอเลิกกินโยโย่
เบลอไปเลย
อื
โอ้โฮ
นี่ไงมาพร้อมกับโยโย่ไงเพราะว่าเขามีสารลดน้ำหนักจนเราคิดว่าเราต้องหาวิธีที่ดีที่สุดวิธีที่เราสามารถจะตอบโจทย์ของเราได้จนแนทไปเจอธรรมชาติ
ม
ค่ะ
ธรรมชาติเนี่ยนะคะแนทจะบอกว่ามันเป็นการสร้างรูปร่างของเราได้มันเป็นการดูแลรูปร่างของเราได้แล้วธรรมชาติใครก็รู้อยู่แล้วว่ามันดีมากจนไปเจอโครงการหนึ่งเป็นโครงการที่ได้พบกับคุณกิฟซี่ด้วยนะคะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
โครงการสารสกัดนะคะเป็นเป็นจากธรรมชาติเก้าชนิดตัวนี้เลยที่เห็นอยู่มีผลส้มแขกนะคะมี
โอ้โฮมีอะไรบ้างคะ?
สาม แอล สาหร่ายแคลมีไคโตซานวิตามินซีคือตัวนี้คือนะจะบอกว่ามันเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยที่จะช่วยในเรื่องของสุขภาพการเผาผลาญก็ดีการยับยั้งไขมันส่วนเกินก็ดีซึ่งตัวนี้เนี่ยผ่านกระบวนการต้องบอกกันนะว่าต้องผ่านกระบวนการที่ถูกต้องครบถ้วนและลงตัวแล้วก็ที่สำคัญนำเข้ามาจากประเทศอเมริกาเพราะ
อื
โอ้โฮ
งั้นเนี่ยประสิทธิภาพอย่างนี้เลย
ม
ใช
ค่ะ
ดี่มากแล้วก็เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะหลังจากที่แนทได้เข้าโครงการนี้บอกเลยว่าแนทได้เป็นผู้หญิงไซส์ S กลับมา
อื
แนทมีหุ่นที่
นี่
เด้
ม
แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืนขอยืนขอยืน
มีหุ่นหุ่นเฟี้ยะจริง ๆ
โอ๊
ดูแขนก่อนนะ
หุ่นเป๊ะม
ย
คะ
าก
ดูแขนก่อนนะคะเอ
เห็นจากที่จากที่ตอนแรกจากที่รูปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ ดูดูด้านหน้า
โยย้อย
อืม
ๆ
ย้อยๆอันนี้ไม่เลยคือคือคือแบบเมื่อก่อนต้องต้องถ่ายแบบเออเอออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้แบ่บอายกแขนได
ใช่ อันนี้กระชับมากอะ ใช กระชับมาก
้ อา เอลได้ดูอาหารหันหันข้างเป็น S ได
หัน้ข้างนี่คือแบบบางมาก้อะ
ได้แบบนี ถูกจะบอกว่าและที่สำคัญแนทไม่ได้หยุดกินแนทกินเหมือนเดิมแนทใช้ชีวิตเหมือนเดิมแนทมีความสุขในการกินเหมือนเดิมแล้วความโชคดีอยู่ที่วันนี้คุณผู้ชมขาโครงการนี้คุณผู้ชมไม่ต้องเดินทางไปไหนเพราะว่าแนทยกโครงการนี้มาไว้ที่นี่แล้ว
ค่ะ
นี
ยกมาไว้ตรงนี้แล้วนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรมาที่เบอร์
่
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ เก้า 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 หรือว่าเบอร์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะปกติแล้วเนี่ยเซตนี้นะเซตนี้นะคะจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเกือบเกือบ สี่พัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่พิเศษค่ะคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สองพั พันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
อือหื
โอ้โฮ
เฉพาะในรายการนี้นะ
อ
เฉพาะในรายการนี้และถ้าคุณผู้ชมและถ้าคุณผู้ชมโทรมาติดเป็น สามสิบ สายแรกแนทให้กล่องเล็กไปด้วย
อื
เอ
เฮ้ย
อ
ม
โอ้โฮ
ไม่ต้องไปศึกษาแบบแนทไม่ต้องเดินทางไปเข้าโครงการคือโทรเข้ามาติดรับไปเลยในเซตนี้แต่ว่าต้องขอสงวนสิทธิ์
ใช่
สามสิบ สายแรกเท่านั้น
ค่ะ
แต่จะบอกว่าไม่ใช่แค่แนทคนเดียวนะที่มีความสุขแล้วก็ให้ความพึงพอใจสำหรับโครงการนี้แนทยังมีผู้เข้าโครงการนี้นะคะให้ดูกันด้วย
อืม
เช่นคุณรัตดาคุณรัตดาเนี่ยนะจะบอกว่าเขาแบบเป็นห่วงเรื่องรูปร่างมากเพราะเขากำลัง
ค่ะ
อุ๊ย
จะเข้าเป็นเจ้าสาวภายในสองอาทิตย์
โอ้โฮ
คุณรัตดาเข้าโครงการนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ได้สามีรักสามีหลงเพราะสามีบอกว่าเหมือนฉันได้ภรรยาใหม่มา
อื
เน
เลยนะ อันนี้
ม
่
สองวีคนะอันนี้คือได้หุ่นมาเลยนะ
ค่ะ
นะคะหรือว่าคุณจอยนะจะบอกว่าคุณจอยเนี่ยอ้วนจากกำเนิดใครที่บอกว่าชาตินี้ฉันคงไม่มีทางผอมนี่เลยค่ะคุณจอยถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอดอลของเราได้นะคะคุณจอยนี่แบบอ้วนมากเลยนะจากดูนะคะมี
ค่ะ
before มี after หลังจากที่เข้าโครงการนี้
ใช
ค่ะ
หรือนอกเหนือจากผู้หญิงแล้วผู้ชาย
่ ค่ะ
อืม
ผู้ชายค่ะเราไปดูไปดูต่อที่คุณโป้คุณโป้อายุ สี่สิบห้าระบบการเผาผลาญของคนเราเนี่ยพออายุเยอะขึ้นเนี่ยมันจะเผาผลาญน้อยลงคุณ
โอ้โฮ ค่ะ
ค่ะ
โป้อายุ สี่สิบห้า ลงพุงแต่ดูนะคะ before ดู after ค่ะเป็นไงคะอย่างกับคนอายุสามสิบ
โอ้โฮ มันเปลี่ยนแปลงได้จริงแล้วก็ดูไม่โทรมด้วยนะคะ
เปลี่ยนแปลงได้ ไม่ส่งพอแนทบอกแล้วว่าแนทกินทุกอย่างเหมือนเดิมคือเข้าโครงการง่ายมากไม่ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยเพียงแค่วันนี้คุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ เก้า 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 หรือว่าหรือว่าเบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะปกติแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทแต่พิเศษให้คุณผู้ชมเฉพาะรายการนี้เลยโทรเข้ามาติดเนี่ยนะคะรับไปเลยเซตนี้
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทและ สามสิบ สายแรกค่ะแนทให้ตัวนี้ไปด้วยเป็นกล่องเล็กไปเลยนะคะสำหรับสาย สามสิบ สายแรก ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ เก้า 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 หรือว่าเบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด มาเข้าโครงการกับเรารับรองว่าชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะทุกวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือแนทก็ยังทานปกติมีความสุขปกติคือก็ยังทานระหว่างวันยังทานกลางคืนแล้วนะจะบอกว่าแนทไม่ได้ออกกำลังกายด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยผอมมาแบบว่าจะบอกว่าหน้าก็สดใส
อืม
จากเมื่อก่อนนี้เวลาอ้วนเนี่ยเรามาทั้งตัววายนะหน้าหรือจานดาวเทียม
โอ้โฮ
หน้าเป็นอย่างนั้นนะมีเหนียงด้วย
ใช
ค่ะ
แขนนี่มาเป็นซุงเลยนะมีเซลลูไลท์ขาเบียดแต่ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนชีวิตแนทเปลี่ยนแล้วเสื้อผ้าเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องใส่สีดำตลอดต้องใส่ปิดแขนตลอดจะต้องใส่ปิดเข่าตลอดเดี๋ยวนี้เหรอ
่ ค่ะ ค่ะ
อือหือ
ฉันเปิดเลยเออ
เดี๋ยวนี้โชว์ได้เลยค่ะแล้วก็เวลาถ่ายลงถ่ายรูปไม่ต้องยืนบิดไม่ต้องอะไรด้วย
ไม่มีไม่มีไม่มียืนบิดแล้วก็ไม่มีการเข้าองค์เข้าแอปอะไรด้วย
ค่ะ
อืม
คือลงได้เลยสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตที่สำคัญนะแฟนเรานะพอเราเปลี่ยนกลับมาเนี่ยหุ่นเราดีขึ้นสุขภาพเราดีแฟนแบบเฮ้ยเหมือนได้แฟนใหม่อะตอนเนี้ย
แล้วแฟนก็รักแฟนหลงมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกอยากได้อะไรก็ได้ตลอดเลยชี้นกเป็น่นกชี้ไม้เป็นไม้ตลอดเลย
นี โอ๊ยเลิศ แล้วบางทีไม่ใช่แค่เรื่องแฟนนะ เรื่องงานก็เข้ามาด้วยนะ
ถูกต้องมันทำให้ชีวิตของเรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพียงแค่วันนี้คุณผู้ชมโทรเข้ามาที่
อืม
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ เก้า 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 นะคะ หรือว่าเบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เคล็ดไม่ลับของคุณกิฟซี่ค่ะ ปกติเซตนี้นะคะ เซตนี้จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท โทรเข้ามาติดเฉพาะในรายการนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ สามสิบ สายแรกรับกล่องเล็กแบบนี้ไปเลย
โอ้โห
นี่
ลดแล้วนะคะกับเซตแรกแถมยังมีแถมอีกนะคะหนึ่งกล่องเล็กนั่นเองถือว่าคุ้มสุดคุ้มจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่แนทมากเลยนะคะที่มามอบนะคะความสวยความงามแล้วก็หุ่นเสียนะคะเป็นเคล็ดลับของกิฟซี่นั่นเองนะคะมามอบให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันยังไงนะคะก็โทรเข้ามาเยอะๆเลยค่ะสามสิบสายแรกนั่นเองนะคะศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เก้าหรือว่าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนั่นเองนะคะโทรเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ